กับเรื่องราวซีรีส์หรือละครที่ถูกปัดฝุ่นและหยิบยกมาทำใหม่ กับละครที่ชื่อคุ้นมากๆสี่หัวใจแห่งขุนเขา ถ้าย้อนกลับไปเป็น 10 ปีละ เป็นการแจ้งเกิดของเหล่าดารานักแสดงณเดชน์ ยาย่านี่หมากปริน คิมเบอรี่ มากกี้ บอยปกรณ์นี่ มิ้นท์ชาริดานี่นักแสดงแต่ละคนนี่สร้างชื่อเสียงนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห ดังระเบิดระเบ้อกันไปจากละครเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา แต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมวันที่ 1 เมษายน มีการโพสต์ภาพโปสเตอร์การโปรโมทละครออกมา บอกว่าละครเรื่องนี้กำลังจะถูกปัดฝุ่นกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในเวอร์ชั่นนักแสดงซีรีส์วายกลายเป็นซีรีส์วายที่น่าจับตามองมากๆสี่หัวใจแห่งขุนเขาเวอร์ชั่นนักแสดงซีรีส์วายจะเป็นอย่างไร และเขามีการโปรโมทออกมา ประจวบเหมาะกับวันที่ 1 เมษายนพอดีเลย วันที่ 1 เมษายนเนี่ยนอกจากวันหวยออกแล้วคุณผู้ชมเป็นวันอะไรได้อีก คือต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าวันที่ 1 เมษายนหรือว่าวันที่ 1 April เนี่ยนะก็เป็นวันที่เขาจะสนุกสนาน มีอยู่วันหนึ่งเป็นการปลดปล่อย เป็นการโกหกซึ่งกันและกัน หรือว่าเรียกว่า April Fool Day นะวันนี้ก็จะเป็นการโกหกและโปรเจกต์ต่างๆที่คนเอามาโกหกกันในโซเชียลแต่ปีนี้เนี่ยคนไทยแทบจะไม่ค่อยโกหกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าการโกหกเนี่ยบางทีมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี่ต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะเล็กซี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่โกหกส่วนใหญ่จะเน้นมากกว่านะฮะแต่สิ่งหนึ่งสำคัญมากๆกับเรื่องนี้โปรเจกต์นี้เขาเนี่ยมีการโปรโมทออกมาอ่ะภาพโปสเตอร์ขึ้นหน่อยนะแล้วก็มีการขึ้นตัวอักษรไว้เลยว่า April Fool Day ตอนแรกเราก็หัวใจชื้นว่าโหยอยากดูอ่ะสี่หัวใจแห่งขุนเขาเวอร์ชั่นนี้อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเป็นเวอร์ชั่นที่น่าดูอย่างไรบ้างและก่อนตอนแรกหัวใจพองโตเสร็จปุ๊บเนี่ยกลายเป็นหัวใจแตกสลายได้อย่างไรกับสี่หัวใจแห่งขุนเขานี่แหละคุณผู้ชมรายชื่อนักแสดงแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆมาดูกัน part แรกก่อน ทาราหิมาลัย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของแพทย์หนุ่มสุดฮอตทิพทารานะฮะในเรื่องเนี่ยเขามีการบอกไว้ชัดเจนว่ารับบทโดยน้องจุงนะต้องมาดูแลภูวเนศหรือว่าดังเนี่ยหนุ่มปริศนาที่สูญเสียความทรงจำแต่มงลงความรักซะงั้นวุ่นวายไม่พอนะแล้วยังต้องมาหลบสายตาพี่ชายทั้งสามที่หวงน้อง สุดๆกันเลยทีเดียว นี่แหละเขาก็จินตนาการกันไปนะ ว่าคนที่รับบทนี้เนี่ยเป็นน้องจุงกับน้องดังที่ดังมากๆ ที่มีชื่อเสียงมากๆในซีรีส์วายคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยถ้ามาปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องไหนมักจะได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ และธาราหิมาลัยเนี่ยแหละก่อนหน้านี้โอ้โห มันเป็นอะไรที่อบอวลด้วยความสุข มันเป็นอะไรที่อบอวลด้วยความรักมากๆนะ แต่ อย่างที่บอก April Fool Day ก็ทำให้เราอกหักไปตามๆกัน แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม นอกจากสี่ขุนเขาหัวใจดวงแรกไปแล้ว มาดูหัวใจดวงที่สองกันดีกว่า ดวงใจอัคนีกันบ้างศึกสายเลือด หรือศึกรักกันแน่เน่อัคนีรับบทโดยน้องปอนทายาทฟาร์มโคนม สุดขี้หงุดหงิด กับอัจจิมา หรือว่ารับบทโดยภูวินเนี่ยแหละ คู่กัดตั้งแต่จำความได้กัดกันแรงแค่ไหน หัวใจก็ยังสั่นไหวอยู่ดี ปากบอกเกลียดแต่ใจเนี่ยมันช่างรักซะเหลือเกินนะ คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ค่ะ ที่ถูกวางตัวให้มาเล่นในดวงใจอัคนี รับบทโดยน้องปอนและน้องภูวิน คู่จิ้นคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่น่ารักมากๆ เอาเป็นว่าถ้า สนองความต้องการของพวกเราเนี่ยก็สามารถหยิบยกมาสร้างได้นะ ในเวอร์ชั่นซีรีส์วายนี่หลังจากประกาศไป โอ้โห คนบอกว่าอยากดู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 มากๆอ่ะไปกันต่อก่อนดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะกับหัวใจดวงต่อไปค่ะปัตภีเร่รักกันบ้าง รีสอร์ทหรูมีนะฮะเจ้าของเนี่ยเป็นสุดคนวางแผนเลย ก็คือปัตภีรับบทโดยน้องเพิร์สนี่ตอนนี้กำลังดังมากๆ แต่มาเจอกับลูกล้อลูกชนของชะเอม รับบทโดยแซนต้า และแค่นั้นไม่พอคู่นี้เนี่ยถึงกับมึนเลยเพราะว่าเขามีแผนแต่ละแผนเนี่ยอาจจะต้องพังไปหมด เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นตัวป่วนระดับเทพ งานนี้ใครจะเป็นฝ่ายได้ ใครจะเป็นฝ่ายเสียท่า หรือจะเสียทั้งท่าจะเสีย ตัวนะ เขาเขียนมาแบบนี้แล้วก็เสียทั้งหัวใจมันก็เกิดเรื่องราวความรักเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องนี้หรือว่า part นี้ปัตภีเร่รักเนี่ยเขาวางตัวให้เป็นน้องเพิร์สกับน้องแซนต้าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะ ที่น่ารักมากๆ โด่งดังมากๆกับซีรีส์และซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยคู่นี้ก็อยากจะให้เล่นมันทุกเรื่องเลย เพราะเป็นเคมีที่เข้ากันได้ดีมากๆอ่ะมาดูอีก part หนึ่งคุณผู้ชม วายุพักมนตรากันบ้าง นักเขียนสายมู ทิชากร อยากจะให้รับบทโดยน้องนานิ บุกไร่องุ่นเพื่อหาแรงบันดาลใจ แต่เมื่อเจอกับวายุพักหรือให้รับบทโดยน้องสกาย เพลย์บอยตัวพ่อเนี่ยนะโอ้โห แล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยเริ่มหวั่นไหวกันเลยทีเดียว เป็นเหมือนคล้ายๆพายุ จะเขียนนิยายหรือจะตกหลุมรักนักแสดงกันแน่ เพราะเรื่องราวนี้เนี่ยโอ้โห ถูกวางตัวไว้ และเรื่องราวนี้นะถูกถ่ายทอดเรื่องราวมาหลายสิบปีแล้ว แต่ครั้งนี้กลับมาปัดฝุ่นได้หรือไม่สี่หัวใจแห่งขุนเขาเวอร์ชั่นนักแสดงซีรีส์วายแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชม อกหักหัวใจสลาย เพราะมันคือ April Fool Day วันที่ 1 เมษาเป็นวันโกหก หรือว่าเมษานั่งโง่ เป็นวันที่เขาโกหกกัน แต่ว่าโกหกเรื่องที่ โอ้น่ารัก อันนี้อมยิ้ม อันนี้พูดจริง อันนี้เป็นการโกหกที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ เป็นการโกหกที่เรารู้สึกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ อ่ะวอนละกันทาง GMMTV ต้นสังกัดของน้องๆเนี่ยนะ ก็ สามารถ ลองคุยเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของการถ่ายทำก่อนนะฮะบทประพันธ์เรื่องนี้ไม่รู้ว่าตกอยู่ที่ใคร แต่ที่แน่ๆนะฮะแฟนๆ รวมไปถึงเล็กซี่เนี่ยก็อยากจะให้สี่หัวใจแห่งขุนเขาเรื่องนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาในเวอร์ชั่นนักแสดงซีรีส์วายและถ้าคิดว่าเหมาะสมอย่างยิ่ง ก็เอานักแสดง 8 คนนี้แหละ ร่วมแสดงด้วย เพราะเชื่อแน่ว่าการโกหกในปีนี้ เมษานางโง่หรือ April Fool Day ในครั้งนี้ เป็นการซาวเสียงกับแฟน ๆ แล้วไม่แน่นะคุณผู้ชม อาจจะเกิดขึ้นจริง ๆ ก็ได้โปรเจกต์นี้ อยากจะให้เกิดขึ้นจริงไหมอ่ะคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นหน่อย ชอบไหมกับโปรเจกต์นี้ ถ้าอยากให้เกิดขึ้นจริง ๆ เนี่ย บอก GMMTV สิ ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นโปรเจกต์ 4 หัวใจแห่งขุนเขาเวอร์ชั่นซีรีส์วายก็เป็นได้ค่ะ